ใครจะเติมเกม Miraibo Go นะครับ แนะนำเติมกับร้าน Easycard นะครับ ถูกกว่าสะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับผมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อีโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการของมาเลเซียเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเล่นกันต่อกับเกม Miraibo Go นะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะมีเทคนิคมาแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่กำลังจะตั้งตัวแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเทคนิคอะไรบ้างนะครับไปก่อนอื่นเลยขอแนะนำ LDPlayer นะครับโปรแกรมจำลองเล่นเกม พี ซี เช่นเคยนะครับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองเล่นเกม พี ซี ก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับมีลิงก์โหลดไปแล้ว LDPlayer สามารถเล่น Miraibo Go ก็ได้นะครับเล่นหลายจอได้ด้วยใครสนใจกดโหลดได้เลยครับผม มาครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคสำหรับต้องบอกว่าผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่กำลังจะตั้งตัวว่าควรจะเริ่มต้นยังไงดีเพื่อในระยะยาวแล้วกันเนาะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับคือเทคนิควันนี้เนี่ยก็จะมีไม่ได้เยอะมากนะครับมาดูเรื่องแรกกันเลยนะคือเวลาเราเล่นเกมนี้มาใช่ไหมทุกคนมันจะมีเลเวลนะเราจะต้องทำการเก็บเลเวลให้ไกลที่สุดนะครับให้ไวที่สุดเพราะว่าเลเวลเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการปลดเทคโนโลยีตรงนี้ นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆยิ่งเลเวลเยอะมันก็จะยิ่งปลดของเยอะมากขึ้นแล้วก็จะมีของอย่างเช่นของอานม้าในการขี่สัตว์ขี่ภาคพื้นดินหรือขี่ภาคอากาศก็ได้ใครที่ยังไม่ดูคลิปอันนี้เดี๋ยวผมจะ refer ถึงคลิปที่เป็นการเก็บเลเวลอย่างไวให้ดูด้วยในการในคลิป แปะไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการหาสัตว์ขี่ นะครับต้องหาสัตว์ขี่ที่เป็นขี่ภาคพื้นดินและขี่อากาศมานะครับเพราะว่าเทคนิคในการเล่นในระยะแรกๆเลยเนี่ยหนึ่งเลยคือการเก็บเลเวล นะครับเก็บเลเวลให้ไวและสองก็คือเปิด map นะครับผมทุกคนจะต้องเปิด map ให้ได้ไกลและกว้างขวางที่สุดซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเองก็ยังไม่ได้เปิดเยอะมากนะต้องบอกว่าพยายามไล่เปิดอยู่ก็มีเวลาเล่นบ้างเล่นบ้างแต่จะบอกว่าเพื่อนๆจะต้องเปิด map ให้ไกลที่สุดแล้วก็มีเปิดเสา warp เอาไว้เพราะว่าบอสเนี่ยมันจะอยู่หลายที่มากนะครับแล้วก็มีเกาะที่เป็นเกาะแห่งความลับเขาเรียกว่าอะไรนะเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์อยู่ด้วยนะในเกมนี้คล้ายๆ Palworld เลย ดังนั้นเก็บเลเวลเปิด map นะครับเริ่มเกมมาทำสองอย่างได้เลยและอีกอย่างหนึ่งคือที่เพื่อนๆจะต้องตั้งเป้าในการเล่นเลยก็คือ การอัพฐานนะครับอัพฐานมิล่า นี่มิล่านี่เรียกว่ามิล่า Terminal มิล่าฐานมิล่าเนาะ ตรงเนี้ยเพื่อนๆจะต้องโฟกัสในการอัพฐานตรงนี้ด้วยนะครับ base level เพราะว่าอะไร เพราะว่า base level เนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถใส่น้องๆได้มากขึ้นในฐานนั่นเอง ยิ่ง base level เยอะยิ่งใส่น้องได้เยอะและยิ่งเพิ่มฐานในการสร้างได้อีกขึ้นไปอีก แล้วก็สามารถฟักไข่ได้เยอะขึ้นไปอีก จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราสอนกันเรื่องเค้กไปเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าสิ่งสำคัญเลยนะคือการทำไข่อย่างนี้เนี่ยยิ่งทำเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าไข่มันใช้ระยะเวลานานในการฟักหนึ่งฟอง สี่สิบ ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เลยนะ ดังนั้นการที่เพื่อนจะสร้างที่ฟักไข่ได้เยอะแบบนี้เพื่อนๆจะต้องอัพฐานเลเวลฐานนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเลเวลฐานเราเลเวลน้อยมันจะสร้างได้ประมาณ สอง อัน สาม อันไม่กี่อันเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากสร้างนี้แบบผมหรือแบบคนที่เขาเล่นกันไกลๆเนี่ยก็คือจะต้องอัพ ฐานเลเวลฐานนั่นเอง ซึ่งเลเวลฐานอัพยังไงนะครับเลเวลฐานเนี่ยเพื่อนๆต้องกดมาดูตรงนี้เลยนะ อย่างที่เห็นกันเลยนะกด Mira Terminal นะครับแล้วกดอัปเกรด มันจะบอกอยู่ว่า quest ที่จะต้องทำเนี่ยจะต้องทำอะไรในการทำให้ได้อัพฐาน อย่างนี้นะผมจะต้องสร้าง Large Storage Box ก็คือกล่องเก็บของอันใหญ่ มันอยู่ไหนล่ะ มันอยู่ในตรงนี้แหละ ในเทคโนโลยีนี้แหละนะครับทุกคนอย่างเช่น Large Storage Box ของผมมันอยู่ที่ สี่สิบ กว่าละ เพราะว่าตอนนี้ผมมีเวลาเล่นบ้างก็เลเวลสี่สิบ กว่านะ จริงๆก็ต้องรีบอัพเวลขึ้นไปอีก นี่ Large Storage Box เห็นไหมครับเลเวลสี่สิบแปด ดังนั้นเนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะบอกว่าต้องรีบเวลไปหาสัตว์ขี่มาไปจับสัตว์ให้ครบ สิบ ตัวตามคลิปที่เคยสอนเลยนะครับทำให้ไวที่สุดแล้วก็เปิด map เพราะว่าการเปิด map การมันจะทำให้เราได้เจอมอนมากขึ้นมอนมากขึ้นเมื่อเราเมื่อเราจับมอนตัวใหม่เนี่ยจับได้ครั้งแรกจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นก็คือเก็บเวลเปิด map หาสัตว์ขี่และอัพฐานนะอย่าลืมเพราะว่าทำให้ใส่มอนได้มากขึ้นนี่ ใส่มอนได้มากขึ้นดีไงครับพี่นี่เลยนะ จะทำให้เรามีมอนในการฟาร์มทรัพยากรมากขึ้นและทำให้เรา ได้มอนในการช่วยโจมตีหรือช่วยปักหลักสร้างฐานได้มากขึ้นอย่างเช่นมิล่าเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านเก่าก่อนแล้วกันเอออีกอย่างหนึ่งคือทำให้เราสร้างบ้านได้สามอันมากขึ้นนั่นเอง ประมาณจำไม่ได้เลเวลเท่าไหร่นะครับเรามาดูกันเองเนาะมันจะสร้างบ้านได้มากขึ้นในตอนที่ผมสร้างมาหนึ่งฐานอยู่ตรงนี้สองฐานอยู่ตรงนี้และฐานที่สามอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับยิ่งเลเวลเยอะยิ่งดีเพราะว่าการสร้างฐานเนี่ยเราจะไม่ได้สร้างแค่ฐานเดียวนะครับจะต้องสร้างหลายฐานด้วยเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยทรัพยากรจะเหมือนกันอย่างเช่นฐานนี้ผมจะเอาไปทำฟาร์มทำอ่าปศุสัตว์นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะทำเพาะไอ้ทำฟาร์มเก็บทรัพยากรสัตว์เก็บไข่เก็บนมเก็บอะไรไปแล้วฟาร์มที่ผมเอาไว้ทำปศุสัตว์อะไรเงี้ยนะแล้วมันจะต้องมีฟาร์มอีกอันนึงที่จะต้องไว้ขุดหินขุดแร่อย่างเช่นนะถ้า end game นะครับเพื่อนๆต้องหาขุดแร่กำมะถันเพื่อที่ว่าจะไปทำดินปืนแล้วก็ดินปืนทำกระสุนปืนอะไรอย่างงี้นั่นเอง นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องฐานสำคัญมากยิ่งเยอะไวๆยิ่งดี การที่จะสร้างฐานได้เยอะแบบนี้ สาม ฐานแบบนี้เนี่ยก็คือต้อง up level ฐานนั่นเองนะ นะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือเป็นที่ให้ดูนะว่าการมีสัตว์เยอะๆเนี่ยทำให้เราทำให้เราได้ใช้สัตว์ในการทำทรัพยากรมากขึ้นรวมถึงเรื่องเค้กเรื่องเค้กก็เหมือนกันนะทำเค้กได้เยอะเท่าไหร่มาจากทรัพยากรที่มาจากน้องๆนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าคุณยิ่งใส่น้องได้เยอะยิ่งดีและเทคนิคถัดไปนะครับอันนี้อาจจะมีหลายคนที่หลายคนที่อาจจะไม่รู้หรือว่ารู้แล้วก็ได้แต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็คือนี่เลย สิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่เกมมันบังคับให้เราสร้างขึ้นมาตั้งแต่แรกๆเลยเพราะว่าเราจะต้องสร้างอันนี้ไว้ในการอัพเลเวลฐานซึ่งมันคือสร้างแล้วอย่าลืมมาดูกันด้วยนะนี่ มันเอาไว้ ควบคุมม่อนในฐานว่าให้ม่อนแต่ละตัวทำอะไรอันนี้ยกตัวอย่างม่อนที่เราทำฟาร์มนะจะเห็นว่าผมให้ตัวผึ้งเนี่ยมันเลือกด้วยนะว่าผึ้งเนี่ยมันผึ้งตัวผึ้งเนี่ยมันสามารถทำงานได้หลายอย่างเลยปลูกผักก็ได้ทำของก็ได้เก็บผักก็ได้ตัดไม้ก็ได้ทำยาก็ได้ transport ขนของก็ได้แต่ว่า นี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะที่จะทำให้ทุกคนทำทรัพยากรได้เร็วอย่างเช่น เราขาดน้ำผึ้ง นะครับเราใส่ผึ้งมาในฐานเนี่ยยังไม่พอนะ ต้องมากดตรงนี้นะครับเรียกว่า Annunciator Annunciator Station แท่นสั่งการน้องๆใส่ผึ้งในฐานอย่างเดียวไม่พอจะต้องเอาผึ้งมาแล้วก็มากดติ๊กแค่ pasturage การทำฟาร์มเอาอันอื่นออกให้หมดเลยอันนี้เป็นเทคนิคที่ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบแล้วกันเนาะแต่ว่าหลายคนอาจจะทราบแล้วเพราะว่าถ้าใครเล่น Palworld มาจะรู้ดีว่าต้องทำอย่างนี้อันนี้เป็น patch อัปเดตหลังๆเลยนะตอนเล่น Palworld ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยนะถ้าขาดน้ำผึ้งก็เอาออกให้หมดครับเอาแค่ฟาร์มผึ้งมันจะไปทำฟาร์มอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าการที่เพื่อนๆไม่ติ๊กอะไรเลยนะเนี่ยถ้าสมมติผมเอาตัวนี้มานะตัว base top เนี่ยไม่ติ๊กเลยมันจะทำทุกอย่าง ซึ่งการที่มันทำทุกอย่างเนี่ยมันจะเสียเวลากว่าการโฟกัสทำอย่างเดียวอย่างเช่นเรากำลังทำอาหารอยู่แล้วแม่งมีผักเสร็จแล้วแล้วมีของกำลัง craft อยู่ด้วยไอ้น้อง base top เนี่ยมันก็เลือกไม่ถูกแล้วมันจะไปทำไฟทำอาหารก่อนหรือจะไป craft ของก่อนหรือจะไปเก็บผักก่อนเช่นกันนะครับผึ้งเหมือนกันการที่มันมีเนี่ย skill ปลูกผักสมมติผักมันแปลงว่างอยู่เนี่ยไอ้ผึ้งมันก็จะวิ่งไปปลูกผักมันจะเสียเวลาในการไปผลิตน้ำผึ้งนั่นเอง นะครับนี่เป็นเคล็ดลับของผมเลยที่ผมใช้มาตลอดจะเห็นว่าตัวผึ้งเนี่ยผมก็เอาแค่ทำฟาร์มนะน้ำผึ้งมาเป็นล้านเลยรอเล่น <laughs> เป็นพันเลยนะเนี่ย ไอ้น้องดวกเหมือนกันนะไอ้เป็ดดวกนี่เหมือนกันผมก็ให้มันทำฟาร์มอย่างเดียวนะให้มันผลิตไข่มาอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องไปทำ เนี่ยไอ้กระบือกระบือนี่ก็เหมือนกันนะครับกระบือนี่ผมก็ให้ทำฟาร์มเดียวผลิตนมมาอย่างเดียวเลยไม่ต้องให้ปลูกผักไม่ต้องไปขุดหินหรือถ้าเกิดว่าใครที่ไปสร้างฐานอยู่ที่ อ่าภูเขาหินอะไรเงี้ยนะแล้วต้องการแร่ธาตุเยอะๆเอาตัวที่ขุดหินมาเลยแล้วก็ให้มันขุดหินอย่างเดียวนะครับห้ามให้มันทำอย่างอื่น อะไรอย่างนี้นั่นเองนะทุกคน อันนี้เป็นเทคนิคสำคัญเลยนะครับใน part นี้ที่จะมาแชร์กันนั่นเอง เนาะอ่ะประมาณนี้นะวิธีการใช้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำเทคนิคสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ระยะยาวนั่นก็คือเรื่องของเอางี้นะผู้เล่นใหม่เลยนะม่อน มอนเนี่ยมอนแรกๆที่เราจับมาเนี่ยจะแนะนำมอนที่ดีให้มันมีอยู่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนั่นก็คือนี่ ตัวนี้ ใช้ดีตั้งแต่แรกยันเอ็นยันกลางเกมยันตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่ถ้าเกิดว่าเราไม่มอนที่มีสายทำงานเยอะคือจะบอกว่า end game เนี่ยต้องหามอนที่มี skill ทำงานเลเวลสูงๆอย่างเช่นหามอนที่มี skill ลดน้ำเลเวลสี่อันนี้คือเลเวลหนึ่งจะลดน้ำช้าหน่อยยิ่งเลเวลเยอะมันจะยิ่งทำงานได้เร็วมากขึ้นยิ่งลดน้ำได้เร็วยิ่งทำของได้เร็วอะไรอย่างนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นต้นเกมนะครับถ้าจะหามอนลดน้ำเนี่ยให้ใช้ตัวนี้เพราะว่ามันจะมีมอนอยู่ตัวหนึ่งที่มันลดน้ำได้แต่ว่าลดแม่งลดน้ำอย่างเดียวเลยทำอื่นไม่ได้เลยมันจะกากพยายามหามอนที่ทำได้หลาย skill ในช่วงต้นเกมนะอย่างเช่นนี้ ลดน้ำก็ได้ทำของก็ได้ปลูกผักก็ได้อ่าตัวนี้เป็นตัวเด่นเลยนะและอีกตัวหนึ่งคือ Blaze Hop เหมือนกัน ทำไฟก็ได้ทำของก็ได้ปลูกผักก็ได้ตัดไม้ก็ได้อย่างนี้และอีกตัวหนึ่งคือ ตัวนี้ ขุดหินให้น้ำตัวนี้นะเพราะว่าปลูกผักได้และขุดหินได้ นะครับ เนาะก็ตรงนี้แหละไอ้สามตัวนี้เป็นตัว key เลยที่คุณจะเพียงพอแล้วเพราะว่าแรกๆเราต้องการปลูกผักรดน้ำทำของ ขุดหิน พ่นไฟเนี่ยมันเป็นห้า skill แรกที่ต้องใช้เลยจะมีแค่นี้สามตัวนี้เป็นตัวที่จำเป็นต้องมีตอนแรกๆนั่นเอง นะทุกคน ก็ใช้ได้นานอ่ะตอนนี้ผมเอ็นกลางเกมผมก็ยังใช้อยู่นะครับเอาเป็นว่าจริงๆทุกอย่างก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเรื่องของไอ้แท่นแท่นพูดคุยสั่งการนี่สำคัญมากแล้วก็อย่าลืมรีบอัพเวลกันด้วยนะทุกคนแล้วก็อัพเวลอัพฐานเนี่ยจำเป็นมาก ใครยังไม่ดูคลิปในการอัพเวลเร็วก็ดูที่ได้ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะแปะอัลบั้มไว้ให้แล้วก็ เรื่องของตัวการหาสัตว์ขี่หายังไงตรงไหนต้นเกมไปดูกันได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้กิวยังว่างอยู่ว่างอยู่หกที่นะครับหกตำแหน่งสุดท้ายนะครับย้ำว่าหกตำแหน่งสุดท้ายเพราะว่าถ้าเต็มแล้วก็คือเต็มเลยใครสนใจก็กดสมัครชุมชนที่ช่อง YouTube กดสมัครเข้าชุมชนมาแล้วก็เข้า Discord ที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็มาที่ห้องสมัครเข้ากิลนะครับทำตามเพื่อนๆได้เลยหกคนเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆในกิลก็เล่นกันอยู่แล้วก็ช่วยเหลือกันดีมากนะครับแนะนำให้มามาเล่นด้วยกันนะครับคุณก็มาจะมาตอนมาดูนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันขอ part ถัดไปนะผมเดี๋ยวมีเทคนิคมาแนะนำกันต่อเลยสำหรับเกม Miraibo Go มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปเช่นเคยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากสวัสดีครับ